New Holland ที ที สามจุดสี่ศูนย์ นะครับอ่ะจอดเปรียบเทียบกับ Solid ยันมา Solid เจ็ดสิบห้า แรง สี่สิบ แรง เจ็ดสิบห้า แรง อุ้ยทำไมตัวเท่ากันเลย <laughs> อ่ะดูเผินๆตัวเท่ากันเลยนะครับคุณลูกค้า แต่ถ้าเปรียบเทียบขนาดยางขนาดใบมีดหรือน้ำหนักนะครับ ก็จะต่างกันนะครับ แต่ดูเผินๆอย่างนี้เท่ากันเลย ความสูงเท่ากันเลยนะครับอ่ะดูหลังคาสูงเท่ากันเลยนะครับ <laughs> สี่สิบ แรง New Holland แล้วก็ Solid นะครับอ่ะแหล่งอ่าแหล่งผลิตนะครับ เป็นประเทศอินเดียทั้งคู่นะครับอ่ะ New Holland ก็จะเป็นอ่ามีบริษัทอยู่ประเทศอินเดีย ส่วน Solid ก็มีบริษัทอ่าเขาเรียกว่ามีอ่าเป็นแหล่งผลิตที่มาจากอินเดียเหมือนกันนะครับอ่ะใครสนใจ สอง รุ่นนี้นะครับ สเปคดีทั้งคู่เลยเทพทั้งคู่เลยนะครับ โอ้ยทำไมเทพอย่างนี้อ่ะขนาด สี่สิบ แรงนะครับ New Holland นะครับคานหน้าขนาดใหญ่เลยนะคานหน้าที่เขาใช้นะครับ เป็นขนาดเดียวกับ เจ็ดสิบห้า แรงนะครับอ่ะดูดีๆนะครับอ่ะคานหน้าเหมือนจะใหญ่กว่า เจ็ดสิบห้า แรง Solid เลย <laughs> ดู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 อ่ะนี่นะครับอ่ะนี่ของ เจ็ดสิบห้า แรง Solid ของ สี่สิบ แรงอู้ดูอ้วนๆกว่าด้วยนะครับอ่าใครสนใจก็อุดหนุนได้ทั้งคู่นะครับ ใช้ดีทั้งคู่นะครับ อย่าง New Holland นะครับ เป็นรถที่อ่าแรงม้าแค่ สี่สิบ แรงม้า แต่ออกแบบมาให้ใช้ชิ้นส่วนขนาดใหญ่นะครับอ่าสำหรับคนที่ทำงานไร่นะอ่าแต่อยากได้รถที่ราคาประหยัดนะครับอ่ะทำไร่กึ่งนานะครับอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ สภาพค่อนข้างใหม่ด้วย ชั่วโมงอยู่แค่ร้อยต้นๆนะครับ ยางสวยสี่เส้น ดูดอกยางก็ใช้หนวดยางแทบไม่ออกเลยครับอ่ะยังอยู่ครบเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับอ่ะมาพร้อมอ่ะมา <laughs> มาพร้อมพร้อมมาพร้อมผานพวนอ่ะมาพร้อมผานพวน ลิ้นไม่ไปกับฟันนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็งับกันเองอ่ะมาพร้อมผานพวน ซี เอ็ม ที นะครับ สวยเลยนะครับนี่สันยางยังไม่สึกเลยนะครับ เนื้อตัวสะอาดนะ พี ที โอ ยังไม่เคยปั่นนะครับ เป็นมือสองที่สภาพเท่ารถใหม่เลย ให้คะแนนอยู่ที่ เก้าสิบเก้า คะแนนนะครับอ่ะจัดโปรให้นะ ปกติเสี่ยอ้วนจะขายสภาพนี้อยู่ประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ เสี่ยอ้วนก็จัดโปรให้อยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับ ราคานี้รวมส่งให้นะครับ รวมส่งให้ถึงบ้านลูกค้าเลยนะครับ สภาพเท่ารถใหม่เลยนะครับอ่ะส่วน Solid นะครับ ส่วน Solid เจ็ดสิบห้า แรงนะครับอ่าก็อ่ะราคาก็ถือว่าดีเลยนะครับอ่าราคาอยู่ที่อ่า ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ แต่เป็นคันไหนอ่ะ คันนี้ขายแล้ว <laughs> จอดอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ อ่า คันนี้นะครับ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ คันนั้นขายแล้วนะ อ่า มีด้านหน้ามีผ่านหลังเหมือนกันนะครับ อ่า ก็ถือว่าสภาพดี เครื่องดีเกียร์ดี มีรับประกันเหมือนกันนะครับ อ่า ใครสนใจ ใครอยากได้ก็ อ่า เป็นรถที่น้ำหนักเยอะกว่า New Holland นะ ขนาดล้อหน้าจะเท่ากันอะไรก็ช่าง แต่น้ำหนักรวมๆเขาหนักกว่า อ่า โซ อ่า เนี่ย อ่า คูโบต้า เอ่อโทษทีนะครับอ่านิวฮอลแลนด์สี่สิบแรงนะครับ มันเป็นคนละคนละไซส์กัน แต่ที่เอามาเปรียบเทียบที่มาให้ดูว่ามันเหมือนเหมือนจะเท่ากันน่ะเพราะว่ารู้สึกอ่า <laughs> ว่าเขาออกแบบอ่านิวฮอลแลนด์มาให้เหมือนรถขนาดใหญ่นะครับ ใช้งานเหมือนรถใหญ่ได้นะครับอ่ะใครสนใจใครอยากได้ให้โทรหาเสี่ยอ้วนได้ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะโซลิดนะครับ ดาวน์เริ่มต้นที่ ศูนย์ บาทนะครับ ส่วน นิวฮอลแลนด์นะครับอ่าสี่แสนหกหมื่น บาท ลูกค้าต้องมีเงินดาวน์ประมาณสัก สามแสน ได้นะครับ คุยกันก่อนนะอ่าสามแสน ได้คุยกันก่อนครับอ่าแต่ถ้าดาวน์ต่ำๆก็ต้องต้องต้องคุยกันเป็นเคสๆไป แต่ต่ำมากๆก็ต้องหาไฟแนนซ์ข้างนอกมานะครับอ่ะใครสนใจใครอยากได้โทรหาเสี่ยอ้วนด่วนๆนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ศูนย์ หก สี่ สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับอ่ะรถกำลังจะออกไปส่งลูกค้าสองคันแล้วนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สองท่านมากๆนะครับรวยๆเฮงๆนะครับ